กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ข่าวดีประจำวันหลายคนบอกว่าหนึ่งในข่าวดีที่รอเนี่ยอยากจะรอฟังเมื่อไหร่น้ำมันจะปรับลดสักทีแบบนั้นแบบนี้รอฟังทุกวัน
ครับ
เปลี่ยนได้ไหมน้ำมันเนี่ยไม่เติมได้ไหมให้รถเนี่ยคือตอนนี้มีรถไฟฟ้ากันเยอะใช่ไหมคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดว่าใช้เป็นพลังงานน้ำล่ะ
ฮะ เออ
เออจริงๆเนี่ยหลายประเทศเขาก็มีนะเป็นนวัตกรรมต่างๆแต่ว่าข่าวดีประจำวันวันนี้เป็นคนไทยค่ะ
เออ เป็นไง อ่าฮะ ครับ
เป็นช่างคนไทยแล้วพี่เขาบอกเลยนะว่าล่าสุดเนี่ยมีการจดสิทธิบัตรแล้วนะคะคุณผู้ชมนายภูมินทร์รัศมีอายุ ห้าสิบหก ปีหรือว่าช่างภูมินทร์นี่แหละเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะคะอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองประสบความสำเร็จในการใช้น้ำเปล่าเป็นเชื้อเพลิงเติมลงไปแล้วใช้กับรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินนะคะปรากฏว่ารถยนต์วิ่งได้จริงเครื่องไม่สะดุดเครื่องไม่ดับและกำลังของเครื่องเหยียบเร่งได้แรงเหมือนเครื่องยนต์ติดเทอร์โบเลยอ่าแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยไม่มีร้อนไม่มีการเผาไหม้ของเครื่องยนต์ปล่อยควันออกท่อไอเสียเนี่ยก็คือเรียกว่าควันออกมามันก็ไม่เป็นมลพิษแต่อย่างใดช่างภูมินบอกว่าตัวเขาเนี่ยเรียนจบช่างยนต์จากวิทยาลัยเทคนิคจังหวัดตราดค่ะจากนั้นมาทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรมปิโตรเคมีแห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองตอนที่ทำงานนะในช่างเองมีการศึกษาถึงการที่จะเอาน้ำเนี่ยมาใช้เป็นเชื้อเพลิงเติมรถยนต์นะแล้วก็มีการศึกษาไปทดลองไป มีความอุตสาหะพยายามคุณผู้ชมระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ
อืม
จนในที่สุดประสบความสำเร็จแล้ววันนี้นะคะได้รับการจดสิทธิบัตรแล้วด้วยในช่างภูมินยังบอกอีกบอกว่าการสตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยคือจุดเริ่มต้นยังต้องใช้น้ำมันแต่หลังจากเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะคะระบบเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็นการใช้น้ำซึ่งการทำงานของเครื่องยนต์ทั้งหมดเป็นระบบปิดค่ะและก็เชื้อเพลิงจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวเป็นก๊าซ
ฮะ โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงขณะที่เครื่องยนต์ทำงานในการขับแต่อย่างใดเนี่ยหลายคนบอกโหแบบนี้คนไทยเราสุดยอดนะคือพลังงานน้ำหรือว่าใช้พลังน้ำไฮโดรเจนแบบนี้
อ๋อ
โอ้ญี่ปุ่นมีหลายประเทศมีนะ
มีครับ เยอรมันตอนนั้นที่ผมไปก็มีมาสิบกว่าปีที่แล้วเขาเริ่มทำเริ่มอะไรนะตอนนี้เรามีของเราเองแล้วอะ
ค่ะ มีอืม แล้วพี่เขาลองใช้กับเนี่ยคือรถยนต์เครื่องยนต์เอ่อเบนซินเนาะเนี่ยได้ใช้ใช้ได้จริงๆจุดเริ่มต้นสตาร์ทอาจใช้น้ำมันแต่หลังจากนั้นเนี่ยวิ่งใช้พลังงานน้ำ
ฮะ ผมว่าถ้าเขามีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนเขานะแล้วก็มีทุนนะมีทุนเข้ามาช่วยวิจัยพัฒนาไปเรื่อยๆนะให้มันดีขึ้นดีขึ้นนี่นะมันจะดีมากเลยเนาะ
เนี่ยพี่ทิม อืม
ฝากด้วยนะฮะถ้ามีหน่วยงานไหนหรือว่ามีใครในทุนอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาช่วยสนับสนุนเขานะผมจะเรื่องดีมากเลยนะครับ
โอ้โห
เยี่ยมมากครับ
สุดยอดเลย
เก่ง